กลับมาอีกครั้งในช่วงบุคคลวันนี้ของรายการสี่ทุ่มสแควร์ก็อย่างที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่าสถานการณ์รอบข้างของเราโดยทั่วไปในขณะนี้ก็เป็นเรื่องที่หมายไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ทั้งจากเรื่องราวในประเทศไปจนถึงนอกประเทศที่ดูเหมือนว่าดูเหมือนว่าในปีนี้เป็นปีที่มีเรื่องราวซึ่งไม่คาดคิดมากมายเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องร้ายๆที่นำพามาสู่ความเศร้าสลดและก็ชนวนของสงครามที่คุกรุ่นอยู่ในแถบตะวันออกกลางจากเรื่องราวที่กลับมาบวกเข้ากับคำทำนายทายทักของนอสตราดามุสนะฮะท่านที่ชมภาพยนตร์ของช่องเจ็ดสีเมื่อที่ผ่านไปเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาคงจะทราบที่เป็นคำทำนายที่น่าทึ่งมากแล้วก็มาสอดคล้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ในปัจจุบันไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นในวันนี้รายการสี่ทุ่มสแควร์ก็เลยขอเชิญบุคลากรในแขนงในสาขานะครับที่ใกล้เคียงกันก็คือโหราศาสตร์มาพูดคุยสนทนาเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน ท่านแรกนะครับเราจะมาพบกันเลยกับ ท่านซึ่งท่านเป็นกรรมการในวิชาการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยขอเชิญท่านพบกับอาจารย์จรัญ พิกุลครับ ครับขอบคุณมากครับอาจารย์ฮะ
ครับสวัสดีครับ
ในช่วงที่ผ่านมานี่คงจะมีคนที่โทรศัพท์กริ้งกลางมาถามอาจารย์ได้ไม่มากก็น้อยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไม่ทราบมีเยอะไหมฮะ
ครับครับ ครับมีมากครับมีคนมาถามเลยเดี๋ยวหุ้นตกบ้างเดี๋ยวอะไรบ้างนะ
หุ้นตกนี่ก็มี
เดี๋ยวสงครามจะเกิดไหมอะไรพวกเนี้ย
ฮะ
นะคนโทรมาเรื่อยเลย
ในปัจจุบันนี้ดูนะว่าคนไทยหรือว่าถ้าจะพูดโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคนทั่วโลกก็คงจะพูดได้นะฮะว่าไม่มีที่พึ่งจริงๆไม่ทราบว่าสถานการณ์ของโลกไม่ว่าจะเป็นตะวันออกกลางอิรักคูเวตนะฮะเอ่อไม่ว่าจะเป็นราคาน้ำมันสถานภาพทางเศรษฐกิจอะไรต่ออะไรเนี่ยสถานการณ์ทางเศรษฐกิจนะครับดูไม่ไม่มีที่พึ่งหลายๆคนก็พึ่งอะไรฮะโหรบ้างเหล่านี้เป็นต้น
นักวิทยาศาสตร์ครับ
ไม่ทราบว่า มีบทบาทต่อสถานการณ์บ้านเมืองในปัจจุบันและอนาคตมากขนาดไหนฮะในปัจจุบันฮะ
ในด้านนักวิทยาศาสตร์นะ
ในทางโหราศาสตร์ครับ
ครับโดยมากเวลาคน มีเคราะห์หรือกลุ้มใจอะไรมีเหตุการณ์แรงๆอะไรก็ชอบมาปรึกษากับหมอดู
ฮะ
ชอบปรึกษาว่าเอ๊ะนี่มันจะเป็นยังไงบ้านเมืองตอนนี้มันจะวุ่นวายหนักไหมหรืออะไรพวกนี้ก็บางคนมีดวงอยู่แล้วก็มาช่วยดวงดูทีแล้วตอนนี้เล่นหุ้นไว้หุ้นตกใหญ่จะเป็นยังไงอะไรทำนองนี้เลยครับ
ฮะในลักษณะของอาจารย์จรัญนี่ดูประเภทไหนฮะ
เออผมดูทางโหราศาสตร์ โหราศาสตร์โหราศาสตร์จริงๆคือหมายความว่าเป็นวิชาที่เราค้นคว้าหาความจริงจากปรากฏการณ์ของดวงดาวบนท้องฟ้า นะฮะหาความจริงเช่นว่าดาวเจอดาวอะไรเป็นยังไงทำยังไงแล้วเราควรปฏิบัติตนยังไงเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่โดยมากคนเราเอาเอาดาวต่างๆเนี่ยมาทำนายกันนะเป็นหมอดูไปเลยแต่ความ
ฮะจริงๆแล้วฮะตะกี้เนี่ยผมเรียนเรียนถามว่าดูยังไงว่าดูอะไรมือหรือว่าดูดวงหรือว่าดูโงเ่เฮงอะไรเงี้ยฮะ
นะ นี่ก็ เราก็ใช้ใช้ดวงดาวครับ
ดูดวงดาวนะฮะ
ดวงดาวครับเพราะเราอยู่บนโลกโลกก็เป็นดาวดวงหนึ่งในจักรวาลเราก็เอาดาวทั้งหมดเข้ามาดูเอาเป็นดวงชะตาของเรา
ครับ เอาละฮะนั่นก็คงคงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโหราศาสตร์ที่อันเกี่ยวข้องกับดาราศาสตร์แต่เพียงคร่าวๆนะครับ
ใช่ครับ
คงจะต้องเรียนถามเรื่องของดวงดาวไม่ทราบนะฮะหลายๆท่านก็คงจะพูดกันอยู่แล้วว่าดวงดาวนี่มันจะเกิดขึ้นมาแล้วก็มีผลต่อสถานการณ์บ้านเมืองแล้วก็ไปถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นต่อมหาชนนะครับอย่างเช่นกรณีแก๊สระเบิดที่เกิดขึ้นมานี่
อ๋อ
ไม่ไม่ทราบว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ครับ ครับครับ
ในเชิงโหราศาสตร์
ครับอันนี้ก็เราก็ก็มีการติดตามอยู่เสมอครับเพราะว่าเราสามารถที่จะผูกดวงดูดาวทุกวันได้ดาวแต่ละวันเราอาจจะถอด <coughs> ว่ามันมีกลุ่มอะไรมีชุดอะไรมีจุดอะไรได้ถ้ามีเวลาทำนะ
ฮะ
<coughs> และอย่างที่ผมเคยเขียนทำนายไว้ในไดอารี่โชคชัยเนี่ยก็ทำนายล่วงหน้าทีนี้พอถึงเดือนนั้นจริงๆเราก็ต้องมาตรวจละเอียดแต่ละวันแต่ละวันดูอีกทีจะมีอะไรขึ้นดูเนี่ยก็อาจจะทราบได้ครับ
ฮะ
แต่ถ้าทราบไปแล้วก็พูดมากก็ไม่ได้
ครับ เดี๋ยวนะฮะคือเรากำลังพูดถึงเรื่องของโหราศาสตร์อย่างอย่างเช่นชาร์ตที่เกิดขึ้นใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ว่าอาจารย์ใช้ใช้อันนี้นี่คืออะไรผมไม่ทราบว่าดูแล้วมันก็เหมือนไอ้ที่ปาเป้านะ
ไอ้นี่ไอ้นี่คือ ถ้าอันนี้ก็คือจักรราศีสิบสิบสองสิบสองช่องสิบสองราศีจักรวาล
ฮะ
เป็นที่ซึ่งดวงดาวต่างๆจะโคจรผ่าน จากราศีเมษมาราศีพฤษภเมถุนกรกฎสิงห์กันตุลพิจิกสิบสองราศีรอบกันละมีธาตุไฟดินลมน้ำ
ฮะ
แล้วก็มีเรือนชะตาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดก็อัดกันอยู่ในนั้น
ครับ
ก็เป็นเป็นจานสำหรับคำนวณเวลาผูกดวงชะตาก็เอาจานนี้ขึ้นมาอย่างอย่างเป็นจานเล็กกันนะผูกดวงขึ้นมาแล้วก็หมุนหาจุดทำนาย
ฮะ ทำนาย
ทำนายได้
ตั้งแต่เหตุการณ์บ้านเมืองจนกระทั่งถึงตัวคนเรา
ครับ คือดวงชะตาจริงๆทางนี้ก็หมายความว่าพอเราผูกดวงเราขึ้นมาปั๊บเนี่ยดวงชะตาของเราเนี่ยจะต้องบอก บอกเหตุการณ์ต่างๆในวันที่เราเกิดหมดเหตุการณ์โลกเข้ามาหาตัวเราก็ทั้งถึงนิสัยใจคอของเราแต่เวลาเราดูจริงๆเราดูเฉพาะตัวเรา
ฮะ
อันนี้เป็นเรื่องยากอันนี้เพราะเดี๋ยวบางทีไปดูจุดสงครามก็คือมันขึ้นมาไม่ใช่ต้องดูเฉพาะตัวเราเท่านั้นนะ
ฮะ
อันนี้เป็นโหราศาสตร์
เอ่อ อย่างเช่นวันที่เกิดขึ้นนะฮะตะกี้นี้ผมได้เรียนถามไปแล้วเนี่ยวันที่เกิดกรณีแก๊สระเบิดแล้วก่อนหน้านั้นก็มีเด็กจมน้ำ
ครับ ครับครับ ครับก็มีเหตุการณ์ดัง
อะไรเหล่านี้เป็นต้น บางคนก็บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับ ดวงบ้านดวงเมืองของเรา
ครับ ครับ
เกิดอะไรขึ้นฮะ
อันนี้ก็จะอธิบายย่อๆก็มีไงคือเวลานี้เรากำลังอยู่ในยุค ยุคที่ดาวคู่หนึ่งนะคือดาวเรียกว่าดาวมฤตยูเนปจูนคู่หนึ่งจะโคจรมาพบกันในในอีกสองสามปีข้างหน้า
ฮะ
ซึ่งดาวคู่นี้กว่าจะพบกันได้เนี่ยต้องใช้เวลาถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองปี มันใกล้เข้ามาทันทีเลย
ดาวอะไรที่ว่าเนี่ยฮะ
อันนี้ไม่ไม่ไม่สามารถจะให้ดูได้ก็เรียกว่าดาว ดาวมฤตยูกับเนปจูน
มฤตยูกับเนปจูน
อ่าอ่ามฤตยูนี่มันดาวไฟฟ้าเนปจูนน้ำมัน เพราะฉะนั้นจะมีเรื่องเกี่ยวกับไฟฟ้าน้ำมันเรื่องน้ำเรื่องอะไรต่ออะไรกันสารพัดทั่วโลก
ฮะ
กระทั่งเร็วๆนี้ก็เป็นเรื่องสงสงไอ ไอการสงครามและคูเวตครับ
สงครามอิรักกับ อ๋อเนี่ยฮะ
ทางนี้ประเทศต่างๆก็อาจจะเป็นอุบัติเหตุอะไรอะไรไปเงี้ยแต่บางไทยนี่ประหลาดทำไมมันเจอสองเรื่องซ้อนกันเลย
ทำให้คนต้องสงสัยเป็นอย่างมาก
นี่แหละ เรื่องประหลาดผมก็เลยหมุนดูก็เลยพบจุดเนี่ย จุดจากดาวมันมาพอดี สองคู่พอดีพบกันนะดาวดาวคู่หนึ่งคืออังคารเนปจูนเซอุสในตำราเปิดตำราปั๊บเขาจะบอกว่าไฟไหม้แก๊สระเบิดไฟไหม้
ฮะ
อ่ามันจะออกบอกจากจีนเลยเพราะนี่เราไม่ได้พูดเองนะ คือมันมีอยู่แล้วในในในดวงแต่เรามันเกิดแล้วเราก็มาเช็คอีกทีนึงอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วอาจารย์ได้เคยทำนายเอาไว้นะฮะ
แล้วอีกอย่างนึงผมก็ทำนายไว้ในในหนังสือ
ในหนังสือไดอารี่ฮะโชคชัยไดอารี่ที่อาจารย์ได้เขียนเอาไว้ในหน้าที่พูดถึงเดือนกันยายนนะครับกันยายนปีนี้แหละครับปีสามสามนะฮะคงจะเห็นตรงนี้กันยายนในหน้านี้นะครับหน้าหน้าห้าสิบห้าได้เขียนไว้ว่าจะเกิดอุบัติเหตุอุบัติภัยต่างๆอย่างไม่ลดละเพราะในดวงอมาวสีใช่ไหมฮะ
ค่ะดวงสีค่ะค่ะ
ช่วงนี้ยังเจอจุดอันตรายจากเครื่องจักรกลและฟืนไฟยานพาหนะบางอย่างจะกลายเป็นโลงศพเคลื่อนที่นะครับแล้วนอกจากนี้ยังพูดถึงอะไรนะฮะ
ครับ
แก๊สระเบิดด้วยใช่ไหมฮะ
แก๊สระเบิดครับมีแก๊สระเบิดมีอะไรอันนี้ อันนี้ได้ได้เขียนล่วงหน้าไว้ไว้ตั้งแต่ปีกลายนะ ตั้งแต่เดือนกันยา
รู้สึกว่าจะมี
ครับ
จักรกลและฟืนไฟตรงนี้เท่านั้นเองใช่ไหมฮะ
ค่ะจากคนไฟครับ
อันนี้บอกว่าจะจะจะเกิดขึ้นได้ทำนายไว้แล้วเห็นไว้ตั้งนานแล้วเหรอฮะ
คนไฟ ครับ ถ้าตั้งนานแล้วก็ทีนี้ผมก็รอดูว่าธรรมดาผมต้องคอยเช็คแต่ละเดือนคอยอ่านหนังสือพิมพ์ตรวจข่าวเลยจะมีอะไรบ้างจะตรงที่เราทำนายไหมหรือไม่ตรงไม่ตรงเพราะอะไร
ฮะ ฮะ
พอตรวจตรวจพบขึ้นมาพับมีเหตุการณ์พับผมก็เลยต้องมาผูกดวงประจำวันนี่อีกแล้วก็เช็คจุดประจำวันก็เลยเจอ
เช็คจุดนี้เช็คจากเล่มนี้ว่ะฮะคัมภีร์สูตรพระเคราะห์สนธิอะไรนะ
ครับจาก ครับพระข้อสนธิครับพอเราเห็นดาวขึ้นมาว่าอังคารเนปจูนเท่ากับเซอุส แล้วก็เปิดหน้าอังคารเนปจูนเซอุสซึ่งมันแปลไว้ก่อนก่อนเหตุการณ์จะเกิดตั้งหลายสิบปีแล้วนะไม่ใช่ไม่ใช่มาพูดเองนะ
อ๋อฮะ
อังคารเนปจูนแล้วก็มาเซอุสเห็นไหม
ฮะอังคารเนปจูนตรงนี้มีฮะบอกว่า
ฮะ อ่านลองอ่านดูสิว่าอะไร
เอ่อซออนะครับคือเซอุสใช่ไหมฮะ
ฮะ ฮะเซอุสฮะโซอเซอุสฮะเซอุสครับ
ในประโยคนี้ฮะบอกเกิดแก๊สระเบิดเสียหายเพราะแก๊สระเบิด
อ่า
การทำลายล้างเพราะไฟไหม้โรคเกี่ยวกับโลหิตโดยกรรมพันธุ์หรือโรคการตายด้าน
หลายเรื่อง อ่าเนี่ยหลายเรื่องจะเกิดในโลกตอนนี้
ในในในช่วงนี้นะฮะโดยเฉพาะแก๊สระเบิดนี่เกิดขึ้นกับประเทศไทยแล้ว
ในช่วงนี้นะ การ พาแก๊สแก๊สระเบิดกับทางเมืองไทยแล้วไอ้เรื่องอื่นอาจจะไปเฉลี่ยประเทศอื่นก็ไม่ทราบ
ฮะ โอเคฮะก็อยากจะทราบกันเรื่องอะไรหลายๆอย่างว่าไปเกิดที่ไหนบ้างแต่ว่าในอนาคตในบ้านเรา
ครับ ครับ
จะเกิดอะไรขึ้นอีกหรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ก็อันนี้คือคือคือเราก็พูดไปพอให้เรียกว่าคือโหราศาสตร์เนี่ยเป็นการศึกษาเพื่อไม่ประมาทใช่ไหม
ฮะ
นี่ในอนาคตของบ้านเราถ้าที่ผมตรวจดูเวลานี้ก็มันก็แปลกอยู่อย่างคือมีดาวดาวเสาร์เนี่ยลงในดวงในดวงประจำปักทุกๆทุกๆปัก จนถึงกลางธันวา
ฮะ
ถึงจะหมด ก็แสดงว่าคงจะมีเหตุการณ์วุ่นวายภายในอะไรอะไรไปตามไปตามเรื่องเลยครับ
กลางธันวา
จากนี้ไปเรื่อยถึงกลางธันวา
อือฮึและเหตุการณ์และเหตุการณ์บ้านบ้านเหตุการณ์โลกนะครับผมไม่เข้าผมไม่ทราบกันว่าจะเริ่มถามอะไรตรงไหนดี
ครับครับ นะ นะ
เอ่ออย่างเช่นภาพยนตร์ที่ฉายทางช่องเจ็ดไปมานอสตราดามุสนะฮะก็บอกว่าได้ทำนายไว้อุ้ยหลายร้อยปีนะครับ
อ๋อ ครับครับ ครับตรงนี้
อยากจะให้ท่านได้เห็นภาพตรงนี้นิดหนึ่งว่านอสตราดามุส
อืม ครับครับ
ทำนายเรื่องราวของ สงครามโลกว่าจะเกิดขึ้นในปีไหนดูอีกครั้งหนึ่งฮะสำหรับท่านที่พลาดครับเชิญฮะ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ คงจะเป็นปีที่คาดว่าจะเป็นการเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สาม ส่วนคำถามที่ว่าที่ไหน จะเริ่มจากตะวันออกกลางไปยังยุโรป แล้วก็ขยายไปทั่วโลกเลยทีเดียว ผู้เริ่มก่อสงครามก็จะเป็นกษัตริย์ที่อยู่นอกศาสนา เป็นคนที่สาม หลังจากนโปเลียนและฮิตเลอร์ เขาเป็นผู้ที่มีความน่ากลัวมาก เขาจะนำโลกไปสู่ความหายนะ
ผู้ยิ่งใหญ่ทางตะวันออก ทั้งทางบก ทางทะเล ทางอากาศ ด้วยกองทัพที่ยิ่งใหญ่จะนำมาซึ่งความตาย อาณาจักรของโบสถ์จะมาทางทะเล จากเปอร์เซีย จากดินแดนอาระเบียที่ยิ่งใหญ่ จากโมฮัมหมัดผู้ยิ่งใหญ่
นอสตราดามุสกล่าวไว้อย่างเด่นชัด ว่าตะวันออกกลางจะมีบทบาทสำคัญ ต่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ครับและนั่นก็คือเหตุการณ์ของคำทำนายของนอสตราดามุสนะฮะ
ครับครับ
ที่บอกว่าไม่ทราบว่าตรงหรือเปล่าบอกว่าเหตุการณ์ที่ร้ายๆจะเริ่มเกิดขึ้นในปี
ได้ นั่นนะ ครับ
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่
ครับครับ
อีกสี่ปีข้างหน้า
ครับก็เช็คดูแล้วก็ปรากฏว่าดวงดาวในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ตามวิธีการของเราเนี่ย มันก็มีจุดชะตาแปลกๆหลายอย่างเกิดขึ้นมานะที่ส่วนจะจริงจังยังไงก็เป็นเรื่องที่ถ้าไม่ตายซะก่อนก็คงได้เห็นอะไรกัน
ฮะ
แบบนั้นนะ
ก็ไม่ทราบนะฮะเราจะต้องคอยดูกันต่อไปนี่คือคำพูดของโหรท่านหนึ่งที่ซึ่งดูเรื่องราวของดวงดาวที่อาจจะมีอิทธิพลต่อโลกนะครับโดยมีอิทธิพลยังไงนั่นคงจะเป็นเรื่องของศาสตร์นะฮะในทางวิชาการทางด้านนี้ต่อไปเราคงจะไม่อธิบายนะทีนี้แต่มีอีกท่านหนึ่งซึ่งก็เพื่อเป็นการยืนยันนะครับว่าอาจจะมีใจตรงกันหรือไม่อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
ครับ อ่าใช่ครับลองดู
ท่านผู้นี้ในอดีตท่านก็เป็นเป็นดาราภาพยนตร์นะครับอยู่ในวงการบันเทิงและในปัจจุบันนี้ท่านก็มีอาชีพทางด้านการทำนายทายทักเรื่องของโหราศาสตร์ขอเชิญท่านพบกับคุณศรีไพรใจพระครับขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็คงจะต้องเรียนถามเลยนะฮะเรื่องของโหราศาสตร์ไม่ทราบว่าคุณศรีไพรซึ่งก็ดูดูมาหลายปีแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ครับผม ถ้าถ้าดูจริงๆทางเรื่องด้านการเมืองนะเหตุการณ์ที่ตั้งแต่หนึ่งเจ็ด
แล้วตอนตอนนี้คงเรียนถามเรื่องของวงการบันเทิงนิดหนึ่งก่อนทิ้งทิ้งไปแล้วใช่ไหมฮะ
ครับผม ทิ้งตั้งแต่หนึ่งเจ็ด
ไม่ทำอะไรเลยตอนนี้
ไม่ไม่ไม่เลย มีแต่วิทยุอย่างเดียวทำรายการอย่างเดียว
นะ ทำวิทยุอย่างเดียวนะฮะ
ครับผม
คุณศรีไพรตอนนี้เรื่องราวของดวงเมืองมีคนก็ถามกันเยอะนะครับ
ครับผม
แล้วมีคนก็สงสัยกันเป็นเยอะมากนะฮะว่าบ้านเรานี่เกิดอะไรขึ้น
มันเหตุการณ์ต่างๆมันเกิดมันก็มาจากอดีต
ฮะ
อดีตมันก็เคยเกิดมาแล้วนะ อย่างสมมติว่าเราสถิติของเก่าที่ผมผมผมมีเขียนนะฮะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ฮะ
นะฮะ
ตรงไหนฮะเล่มในเล่มนี้ป่ะฮะ
ไม่นะฮะ ไม่ไม่ใช่เป็นเป็นที่เขียนเป็นดวงไหมฮะ
อ๋อเขียนเป็นดวงไว้อ๋อโอเค
ขาวๆครับผม
อ๋อนี่แหละฮะ
อ่ะอย่างเงี้ยเราเราจะจะสามารถเอาอดีตเนี่ยย้อนมาปัจจุบันแล้วเพื่อไปทราบอนาคต
ฮะ ฮะฮะ
อย่างเมื่ออดีตเนี่ยฮะดวงเปลี่ยนแปลงการปกครองเมื่อสองสี่เจ็ดห้าวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนนะ
โอ้โหหนุนย้อนกลับไปหลายปีในประวัติศาสตร์เลย
ครับ เราเราจะดูว่าตรงนี้ดาวเลขห้าคือดาวพฤหัส
ดาวพฤหัส
อันนี้คือดาวแทนดวงเมืองประเทศไทยครับ แล้วก็เป็นดวงเป็นดาวแทนประจำดาวประจำเมืองกรุงเทพด้วยฮะ
อ๋ออ๋อเลขห้า
นี่คือคือเลขห้า
ดาวอะไรอีกทีนะฮะ
ดาวพฤหัส
ดาวพฤหัสฮะโอเคฮะ
ครับผมตอนนี้ดาวเลขห้าพฤหัสเนี่ยดวงเมืองเนี่ยดาวเมืองนี่นะฮะถ้าถูกเลขเจ็ดเล็งมักจะมีเหตุเปลี่ยนแปลง เลขเจ็ดคือดาวเสาร์
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เราจะเห็นเลยนะฮะ มาเมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามิถุนายนสองสี่เก้าสี่เนี่ย
ฮะ
ดาวนี้ก็เล็งกัน
เจ็ดเล็งกับอะไรอีกทีนะ
เล็งกับห้า
เล็งกับห้าอีกแล้ว
ที่วงไว้เนี่ยฮะเกิดกบฏแมนฮัตตันเนี่ย
ฮะ เจ็ดนี่นี่ดาวอะไรฮะ
เจ็ดดาวเสาร์
ดาวเสาร์ดาวดาวที่
ดาวทำลายฮะดาวดาวดาวฝ่ายลบ
ดาว แย่ที่สุดเลวที่สุดว่างั้น
ถ้าเรียกว่าหัวหน้าผู้ร้าย
โอ้น่าผู้ร้าย
อันนี้หัวหน้าพระเอกเรามองให้เป็นเป็นภาพง่ายๆนะฮะเมื่อปีสองสี่เก้าศูนย์
อ๋ออ๋ออ๋อฮะ ฮะ
หลวงธำรง
ฮะ
รัฐบาลถูกอภิปรายทั้งคณะ
ครับ
นะฮะเลขห้ากับเลขแปดเล็งกันอย่างนี้ถือว่าเล็งกันนะฮะ
ตรงกันอีกแล้วฮะ
อยู่ตรงกันข้ามตรงกันข้ามนะฮะแล้วมาเมื่อปีเนี้ย วันที่สิบแปดถึงยี่สิบกรกฎาคมสองห้าสามสาม
การอภิปราย
ทั้งคณะเหมือนกันเลยซึ่งไม่เคยมีมาก่อน ไปซ้ำของเดิมเพราะดาวนี่ฮะเลขแปดเลขห้าเล็งกันอีก
อ๋อ
ตอนนี้มานี่รถก๊าซ คว่ำนะฮะห้ากับแปด
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่ที่ผ่านมานี่เอง
ยี่สิบสี่กรกฎาคมสองห้าสามสามนี่ห้ากับแปดเล็งกัน แล้วเมื่อเครื่องบิน อียิปต์แอร์ตกนะฮะ
ฮะ
เมื่อสองสี่เก้าสองสี่สองห้าหนึ่งเก้า
ฮะ
ก็นี่เล็งกันเหมือนกัน
ห้ากับแปด
แต่ห้ากับแปดมักจะมีเกิดอุบัติเหตุ
อ๋อฮะเพราะว่ากำลังจะเรียนถามคุณศรีไพรต่อไปว่า
ครับ
ที่ทำนายมาทั้งหมดที่ดูมาทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ผลที่จะมี กระทบต่อ อนาคตของโลกเนี่ยฮะ
ฮะ
มีอะไรยังไงอย่างเช่นนอสตราดามุสเนี่ยฮะตะกี้ได้เรียนถามอาจารย์จรัญไว้แล้วเนี่ยฮะ
ครับ
มันจะเกิดขึ้นอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าตามความรู้สึกความนึกคิดของอาจารย์
ถ้าตามในแง่มุมของดาวในขณะที่ดาวโคจรนะครับมันมีส่วนจะเป็นไปได้
ฮะ เอาละครับนั่นก็เป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่เราอาจจะ คอยดูกันต่อไปแต่ว่ายังมีอีกท่านหนึ่งเรื่องของโหราศาสตร์นี่หลังๆนี่หมายเป็นเป็นเป็นศาสตร์ที่หลายๆคนพยายามที่จะเรียนรู้แม้ว่าจะเป็นการเรียนรู้แบบในระดับสมัครเล่นก็ตามมีอยู่ท่านหนึ่งในวงการบันเทิงที่พวกเรารู้จักเป็นอย่างดีและท่านก็เป็นผู้ที่ศึกษาเรื่องราวของโหราศาสตร์เหมือนกันขอเชิญท่านพบกับคุณจันทราชัยนาม เป็นไงครับคุณจันทรา
สบายดีค่ะ
ก็เป็นคนที่ชอบดูหมอเหมือนกันใช่ไหมฮะ
ค่ะชอบคือดูดูหมอ
ดูหมอดูหมออย่างนี้
ชอบดูดูบุคลิกลักษณะของคนนิสัยคน เพราะว่ารับสมัครงานก็จะสัมภาษณ์เอง จะดูว่าคนนี้โหงวเฮ้งเป็นไงบ้าง จะอยู่กับเรานานไหมจะซื่อสัตย์กับเราไหม
ฮะ เอาละก่อนก่อนที่จะถึงจุดจุดนั้นนะฮะเชื่อเรื่องเกี่ยวกับดวงดาวที่มีอิทธิพลต่อเหตุการณ์โลกเหตุการณ์บ้านเราไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์โลกเหตุการณ์ที่ที่ไหนก็ตามเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ คือโดยส่วนตัวแล้วนะคะไม่ไม่ใช่เป็นหมอดู แต่ว่ามีความรู้สึกเหมือนตัวเองลึกๆชอบชอบคิดชอบรู้อะไรล่วงหน้าหน่อยๆนะคะเอ๊ะทำไมเออรู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเออมันก็เกิดแต่นั้นเกิดจากตัวเราเอง แต่ว่าถ้าเป็นดวงของโลกอะไรเนี่ยนะคะค่อนข้างจะยิ่งใหญ่เกินไปสำหรับเรา แต่มีความรู้สึกว่าโลกเปรียบเทียบว่าโลกคือคนนะคะไม่ทราบจะถูกต้องไหมโลกคือคนคนหนึ่งเอ่อสามารถที่จะมีดวงตกและดวงขึ้นได้ สมมุติว่าเกิดแก๊สระเบิด หรือว่าเกิดเด็กตกน้ำตาย หรือว่าเกิดเครื่องบินตก ก็ถือว่านั่นเป็นเคราะห์ของคนคนหนึ่งคือโลกนายโลกคนนี้ค่ะ
อ๋อฮะ
เกิดเคราะห์ร้ายแล้ว
แต่สำหรับคุณจันทราได้ย่อให้มันเล็กลงมาอีกนิดนึง
ค่ะ
โดยการที่ว่าเข้าไป ใช้กับชีวิตประจำวัน ของในฐานะที่เป็นนายจ้างด้วยใช่ไหมฮะแต่กี้นี้พูดนิดนึงเล่าให้เราฟังนิดนึง
ค่ะ ค่ะ เด็กคนนี้มาสมัครงานเนี่ยขอดูโหงวเฮ้งก่อนซิว่าหน้าคนนี้หน้าตาเป็นไงบ้าง แล้วก็ขอดูวันเดือนปีเกิดว่าจะถูกกับเราไหม เพราะว่าตัวเองเกิดปีชวดและวันเสาร์ วันเสาร์ในวันแข็ง
ฮะ
อารมณ์ดื้อรั้นร้ายกาจนะคะ อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าเลวร้ายสุด <laughs> ดาวเสาร์
<laughs> ดาวเสาร์นี่ฮะ
ดาวผู้ร้ายอ่ะคือสู้แหลกเลยค่ะ แล้วก็เกิดปีชวดคือเปรียบเทียบเป็นเหมือนกับหนูค่ะ
ฮะ
หนูคือมันหากินจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บไปตาม ท่อน้ำ <laughs> ไปตามร่องไปตามอะไรอย่างเงี้ยคือแบบทำมาหากินเก่ง
โดยทั่วไป ฮะ
แล้วก็จุกจิกจุกจิกจุกจิกเขาบอกแล้วเขาบอกหนูเนี่ยจะมีเป็นคนที่มีเซนส์อะไรที่ sixth sense อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ชอบรู้ค่ะ
สัมผัสที่หกอะไรอย่างเงี้ย เห็นบอกว่าดูไปจนกระทั่งถึงวันเดือนปีเกิดอะไรนะ
ดูดูคือดูไปด้วยความเจ็บปวด เพราะว่าเราเริ่มเก็บสถิติของบุคลิกของคนนะคะว่าถ้าคนเกิดปีนี้วันนี้เนี่ยเขาจะอยู่กับเราได้นานไหมแต่บางทีเราดูแล้วเราเกิดพลาดว่าขณะที่เรากำลังเก็บข้อมูลอยู่เนี่ยเราไม่เป็นนี่ค่ะเราก็เริ่มเก็บข้อมูลอ้าวตายเราไม่รู้ว่าคนเกิดปีนี้เนี่ยเขาจะมีความทะเยอทะยานมากจนไม่สามารถที่จะแมงวันสวัสดีค่ะสบายดีหรือเปล่า
ฮะ
<laughs> จนไม่สามารถที่จะอยู่กับเราได้นานเขาก็ไป
เออ แล้วได้ผลบ้างหรือเปล่าฮะเท่าที่ผ่านมาฮะ
นั้น ก็เท่าที่ทราบตอนนี้เก่งแล้วคือหมายความว่าดูรู้แล้วแล้วกำลังทดสอบคนอยู่ปีหนึ่งคือปีมะเมีย คนปีมะเมียกับคนปีชวดปกติแล้วจะเป็นกาลกินีคือไม่ถูกกัน
ฮะ อ๋อเหรอฮะ
ค่ะแต่ทีนี้ก็ไม่แน่ใจว่าไม่ถูกกันเป็นแบบคู่กันหรือเปล่าหรือว่างานเพราะเท่าที่ทำมานี่คนปีมะเมียทำงานดี
อืมฮึฮึ
ถูกถูกกันนะคะแต่ว่าในเรื่องคู่ครองคือก็ยังไม่เคยเจอคนปีมะเมียนะคะแต่ว่าปีมะโรง no
ฮะ
อยู่กับคนปีชวดไม่ได้เด็ดขาด
อ๋อนี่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 คิดไปถึงเอ่อถึงถึงเรื่องของปีมากกว่า
พิสูจน์มาแล้ว
คืองูชอบกินหนูฮะ
ค่ะ
งูจะ
แล้วคะ
มาลงงูใหญ่มันจะกินหนูหมดเลย
ใช่ค่ะ
ที่ว่ามาเมียเมื่อกี้มันอย่างนี้ฮะมัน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 เป็น
อ่าใช่ต้องเรียนถาม
มันตรงข้ามกัน เป็นทั้งอริถ้าจีนเขาเรียกว่าชงกัน
เหรอคะ อ๋อค่ะ
แต่มันเป็นคู่ด้วยนะบางทีส่งเสริมกันด้วย
เออ
ค่ะ
ฮะมันมีทั้งเสียมีทั้งดี
มีทั้งเสียทั้งดี
ครับเพียงแต่ว่าเราดวงแข็งกว่าเรากดอยู่
ใช่เพราะเกิดวันเสาร์ด้วยแต่มาเมียกับมะโรงนี่มะโรงร้ายกาจกว่ามาเมียเท่าที่ดวงเคยจะ
เท่านั้นเองอ่าแข็งกว่า แต่แต่วันเสาร์เราแข็งอยู่แล้ววันเสาร์มันนาคปรก
อ๋อเหรอคะ
มันวันนาคอยู่แล้ว
อ๋อ <chuckles>
สู้ได้
โอ้โหผมว่าเรื่องศาสตร์นี่คงจะดูกันได้ไปเรื่อยๆนะฮะเออผมอยากจะให้คุณจันทราได้ช่วยดูโงเ่เฮงของของของเพื่อนร่วมงานของผมคนหนึ่งนะฮะเชิญฮะพี่เด๋อฮะเชิญฮะ
ค่ะ <chuckles> โอ้ย สวัสดีค่ะพี่เด๋อ
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับสวัสดี
สบายดีเลยค่ะ
อ่าแล้วก็อาจารย์ทั้งสองท่านฮะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
มีรู้สึกยังไงนะฮะ
คือแบบดีดีดีมีคนเขาเขียนมาไว้ให้เนี่ยค่ะ <chuckles> พี่เด๋อชื่อนายสมใจสุขใจ
ชื่ออะไรนะฮะ
คนที่สมใจสุขใจ
อันนี้ผมเพิ่งทราบเลยชื่อสมใจสุขใจเหรอชื่อจริงเนี่ยฮะ
<laughs> พี่เด๋อใช่ป่ะ
ครับ ตอนนั้น คลอดมาแล้วครับคุณแม่เห็นนึกว่าจะเป็นผู้หญิงนะครับครึ่งตัวแล้วครับพอบอกไอ้ครึ่งนึงตั้งสมใจก่อนไอ้ครึ่งนึงก็ เป็นผู้ชายซะแล้วก็เลยไหนชื่อนี้ก็ชื่อนี้ไปเลยนะครับ
โอเคสมใจ
ทำอะไรจะได้สมใจนะครับ
อ่าแล้วเป็นไงดวงเป็นไงฮะ
เกิดเขาเกิดปีเถาะค่ะเวลาหกโมงเช้าและวันศุกร์ถ้าดูตามที่แบบปีอะไรคือปีปีเถาะก็คือเปรียบเทียบง่ายๆกับกระต่ายค่ะ
อ่า กระต่าย
กระต่ายเป็นคนใจอ่อน
ครับ
ใช่ไหมคะแบบใจอ่อนแบบแล้ววันศุกร์วันดีด้วยวัน
จริงครับ
วันนั้น
เย็น
อ๋อฮะ
ครับ
เกิดวันวันแม่อุมาค่ะ
ครับ
วันของทางเทพนี่นี่ทาง
ครับ
คือค่อนข้างจะ เกี่ยวพันกับทางเทพด้วยนะคะคือเป็นวันพื้นฐานทางจิตใจดี
อ้าว
ดีมากสมมุติว่าถ้ามีแฟนหลายๆคนที่รับเลี้ยงหมด
โอ้โห
<laughs>
ใจดีขนาดเมียล้วงกระเป๋าหมดยังไม่ว่าเลยครับ เพราะว่าไม่ได้ว่าเขาสู้แหละครับ
เรียบร้อยหูยางเลยนะฮะ
ครับมีมีเทพนะครับผมเทพ
เทพอะไรคะ
แต่ผมก็เป็นเพื่อนกับเทพเหมือนกันครับ
เทพอะไรฮะ
เทพเทียนชัยแบบ
เทพ เทพโพงามครับ
อ๋อเทพ
เอาอีกแล้ว
แล้วแล้ว
แล้วเป็นไงผมจะดีไหมฮะ
อ๋อคือเป็นคนที่ไม่ได้ดูอย่างนั้นไม่เป็นค่ะ
ตาม อ๋อ
คือดูดูได้แต่ว่า character คนนี้ถ้าจะคบเป็นเพื่อนโอเค
โงเฮง ครับ
ฮะ
ได้
ครับ
ถามอาจารย์
แล้วก็ไฝดีไฝไฝดี
นั่นน่ะสิฮะถามอาจารย์อาจารย์จรัญนี่ไม่ทราบว่าดูเรื่องเรื่องโงเ่เฮงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างเช่นไฝอย่างเงี้ย
เอาผมปกไว้ทำไมอ่ะพี่
ผมไม่ชำนาญ
หรือไม่ชำนาญ
เด๋อ
นี่
อ่า
ดวง
ครับอย่างอย่างอย่างเด๋อนี่เข้าหลักโง่เฮงกับสั้นห้าอย่าง
ของอาจารย์สิไป
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์
อะไรนะฮะ
นี่อาจารย์
อ่ะเขาพิสูจน์ฮะ แดงสามสั้นห้าพวกนี้มันจะทำให้เจริญประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่
โอ้ ครับ
แดง
จมูกสั้นคอสั้นแขนสั้นขาสั้น
อ๋อ
เริ่มออกไป
แล้วแล้วเดี๋ยวนะฮะแดงสามนี่อะไรแดง
อ่าเล็บมือแดงขอบตาแดงริมฝีปากแดง
อ๋อ
เล็บมือแดง
อ๋อ
ครับ
ขอบขอบตาแดง
ครับผมแดงเรื่อยๆไม่ใช่แดงแบบตา
นี่ร้องไห้ แล้วก็ริมฝีปากแดง
มีปากแดง
แต่ของผมเขียวนะครับ
ใช่เลย
อันนี้เราพูดถึงสั้นห้า
สั้นสั้น
อ๋อสั้น
ดีเพราะสั้นนะ
ห้า
อ๋อสั้นฮะอะไรอาจารย์อาจารย์เดี๋ยวดูผมมาตั้งแต่ผมยังอ๋อเป็นลูกศิษย์ท่านมานานอะไร
เมื่อก่อนได้ใช้กลิ่น
ฮะ
ชื่อกลิ่นนะ
อ๋อเอาใช่
ส
กลิ่น
สั้นห้ามีอะไรบ้างนะ
อ่าตอนนี้คอสั้น
จมูก
คอสั้น
ฮะ
จมูกสั้น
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 นะ
อ่า
แขนสั้น
แขนสั้น
ขาสั้น
ขาสั้น
<laughs> ค่อยโล่งอกหน่อยใช่ไหมพี่เนอะ
ครับครับโล่งอกเลยครับ
เออ
พี่วิทยวัฒน์เออนี่ผมก็จะทำนายแบบนึกเอาเหมือนกัน
ฮะ ฮะ
ตอนคุณพี่วิทยวัฒน์ตอนแก่นะดูไม่ยากเลย
โอ้ใช่
นี่ไง อาจจะคล้ายๆ
ใช่ใช่คล้ายคล้าย
โงเ่เฮงเหมือนกันเนี่ยครับผมจะเจริญรอยตามคุณศรีไพรแล้วก็จะมีความรู้สึกภาคภูมิใจมาก
โอ้ โอ้ ครับ
โงเ่เฮงดีไหมฮะอย่างคุณ
ดีมีแววนี่มีแวว
อ๋อ แล้วผมก็มีแววฮะ
มีแวว
ครับขอบพระคุณมากครับ
ถ้าเมียไม่ฆ่าตายซะก่อนนะ
ถ้ามีไม่ท้าทายแล้วก็
ไม่มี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 แล้วครับ
เอาละครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้ก็คือโหราศาสตร์ที่เราสรุปมาตั้งแต่เหตุการณ์โลกนะฮะมาถึงเหตุการณ์ในประเทศไทยและมาถึงเหตุการณ์
ไปได้ยังใช่ไหม
ใกล้ตัวเราคือเหตุการณ์เกี่ยวกับตัวของเราจนกระทั่งทุกวันนี้นะฮะ ก็ไม่ทราบว่าจะสอดคล้องกับความรู้สึกของท่านหรือเปล่าแต่อย่างน้อยก็คิดว่าทำให้เราคงจะอุ่นใจได้สักสักนิดหนึ่งนะฮะว่าไม่แน่ว่าอาจจะเกิดขึ้นได้หรือไม่อย่างที่ที่คุณศรีใจบอกคุณศรีไพร
ครับ สีไพรสีไพร
สีไพรฮะสีไพร
ใจพระ บอกนะครับบอกว่า เหตุการณ์ที่เรารู้ว่าจะเกิดขึ้นอย่างเช่นสงครามโลกเนี่ยฮะ
ครับ ฮะ ครับผม
อาจจะ
ไม่เกิด
ไม่อาจจะไม่เกิดก็ได้
ครับผม
เพราะว่าเรารู้ซะแล้ว
เรารู้ซะแล้ว
คือเป็นรู้กันทั้งโลกแล้ว
มัน มันรู้ทั้งโลกเลย
ก็เลย
พลังคนเนี่ยมาบอกอย่าเกิดอย่าเกิดนะมันต้องภาวนาไม่ให้เกิดก็เลยไม่เกิด
โอ้ผมจะได้ไปเลิกให้เขาตุนข้าวสารครับ
เลิกเลิกเลิกเอาเป็นว่าเราก็ช่วยกันภาวนานะฮะโดยเฉพาะซัดดัมฮุเซนนะฮะถ้าถ้าชมอยู่ก็รีบๆถอนเลิกซะ
ครับ
และนี่ก็คือ
จะฟังรู้เรื่องเลย ก็โต
และนี่ก็คือรายการสี่ทุ่มสุขในช่วงบุคคลวันนี้ต้องกราบขอบคุณทั้งสามท่านนะฮะคุณจันทกูทั้งสามท่านครับ คุณกัญชาโทงามนะครับคุณศรีไพรจันทะและก็อาจารย์จรัญ พิกุลนะครับ